อ้าวสวัสดีครับวันนี้ รายการอาร์ตเพื่อนบ้านนะฮะ อ่า หมุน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 ตามกูหมุนตามกู
อ่าหมุนหมุนหมุน
โอเคเราจะเห็นนะครับว่าบรรยากาศรอบๆเนี่ย มันดูเหมือนเป็นพิพิธภัณฑ์เลยเนาะซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือพิพิธภัณฑ์แหละมันก็คือ MOCA นะ Contemporary Art นะครับเป็นงานสะสมของ ท่านเจ้าสัวบุญชัย
ไอ้ MOCA มันย่อมาจากอะไรนะ Modern Contemporary Art
เออใช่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 
Museum
ซึ่งซึ่งมันมีสาขาอื่นในต่างประเทศไง
เออใช่ MOCA ที่กูเคยไปอ่ะมันอยู่ที่
เออ ใช่
แอล เอ ก็
อันนี้ก็คือชั้นแรกเนาะ แล้วก็เราก็จะพาไปทัวร์กันทั้งห้าชั้นเลย
เดี๋ยวก็จะถ่ายมาให้ดูแหละอ๋อโอเคไป
เออ เข้าใจใช่ไหมหาซื้อเพราะว่ามันถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนจะมีที่ศิลปากรพิมพ์หนึ่ง
อ๋อ มัน
เป็นพิมพ์อาจารย์ศิลป์นั่นแหละ แล้วก็ไม่รู้อีกทีมหนึ่งอยู่ไหนไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม
ชอบของญี่ปุ่นมากเลยอ่ะมันสวยมากเลย เขาเคยชนะประกวด ช้างเผือกมั้งถ้าจำไม่ผิด น่าจะคุ้นกันบ้างแหละถ้าคนที่ไป บี เอ ซี บ่อยๆ
คุณชัยรัตน์แสงทองแต่งานเขาแบบ detailing มากเลยนะจริงๆแล้วถ้ามองแบบใกล้ๆคือมันแบบเส้นมันแบบเยอะมากอะ
เออเขาใช้วิธีสานเส้นเนาะ เทคนิค drawing เลย
มันแปลว่าอะไรงานเนี้ย
เขากำลังด่าเราเป็นหมาหรือเปล่า ไม่น่าใช่นะ
เอ้ยเหมือนแบบพวกแบบภาพวาดจีนเลยอะ
อืม
โบกมือใหญ่ๆเลย
มีกลิ่นอายอะไรสักอย่างหนึ่งที่มัน
เนี่ยพลังงาน
ทิ้งความเป็นขนมเนาะ
เอออย่างเงี้ยรู้สึกว่าอันเนี้ยคือ contem
เออใช่ไหม
อ่าแต่ว่าพวกนี้รู้สึกว่ามันไม่ได้ contem อะไรเท่าไหร่
ตัวสิ่งที่แบบว่าเป็น visual ที่กระแทกหน้าเราเลยอะมันคือแบบที่เราเห็นชัดก็คือไทยใช่ไหมล่ะ
อืม
จริงๆมันอาจจะมี concept ก็ได้เว้ยกูว่ามันมีเยอะแหละแต่ว่า มันถูก มันถูกเอาไปเป็นประเด็นรองหรือเปล่าก็ไม่รู้ไง แบบประเด็นหลักแม่งกลายเป็นเนี่ยที่เราเห็นเห็นกันเนี่ย
อ๋อ เพราะว่ามันตีครอบว่าแบบเอ่อ MOCA ไทยแลนด์ป่ะ
เอออาจจะเป็นอย่างนั้น
มันมันก็เลยแบบว่า
ต้องนำเสนอความเป็นไทยอะไรเงี้ยไปด้วย
มีใครเคยคิดป่าวว่าแบบว่าไอ้เหี้ยภาพไทยสมัยก่อนมันแบบมันแบบมันค่อนข้างแบบ pornography อะแบบไอ้เหี้ยแบบเหมือนภาพแบบภาพเขียนโป๊อะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ คือจริงๆในในผนังโบสถ์วัดอะก็มีคือครูกูอะเคยไปเขียนเว้ยแบบเป็นวิชาปีหนึ่งอะ ให้ไปลอกผนังวัดอะแล้วก็จะแบบไปดูมุมอะไรเงี้ยแล้ววาดมาส่งใช่ ก็มีนะไปเจอแบบชาวบ้านแบบกำลังแบบนั่นอะทำเรื่องอย่างว่า
อืม
เออซึ่งในมุมมองกูว่ามองว่า บางทีแบบปัจจุบันมันอาจจะนำเสนอแบบ ความเป็นจารีตอะแล้วก็ความดีมากๆเลยอะไรเงี้ย แต่ในสมัยก่อนอาจจะนำเสนอความเป็นจริงอะ
อ่า
สังคมจริงๆที่แบบว่าเอ้ย เออมันมันมีอย่างนี้อยู่นะทั้งที่แบบว่า
ก็ ก็เรียน
เดี๋ยวไม่ใช่แม่งเอากันข้างๆวัดอะ
ก็ realism มาวะหลังๆมันค่อยมาเป็น surreal
ใช่ใช่ ซึ่งกูรู้สึกว่า สมัยก่อนอาจจะไม่ได้รู้สึกว่า อยากจะนำเสนอเป็น
pornography เออ
อืมรู้สึกว่า
เขาก็แบบ present ในยุคนั้นนะในในในเรื่องจริงๆที่เขาแบบเขาเห็นนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ ที่เขาเออที่เขาเห็นนะที่เขาอยากจะแทรกเข้าไป ในความคิดกูนะ
ไอ้เหี้ยภาพนี้มันเกสฟูเดเลย
ที่ถ้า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 ให้พูดก็คือว่าอาจารย์เฉลิมชัยเนี่ยเป็นฝั่งขาวใช่ไหมแต่ก็จะเป็นฝั่งดำให้ ถูกไหม
อ่าแต่เขาสนิทกันฮะ
เอ้ยเขาสนิทกันรู้จักกัน
เขาเป็นเขาเขาอยู่เชียงรายด้วยกันนะ
<laughs> ใช่ใช่
บ้านอยู่เชียงราย
เป็น gesture เนาะแบบเอาลักษณะเด่น แบบสิ่งที่เห็นได้ชัดอะมองเห็นแล้วรู้เลยว่าเอ้ยอันนี้กรงเล็บอันนี้เสือ อันนี้เขี้ยวอะไรเงี้ย
มันมีพลังมันรุนแรง
อืม กูไม่เกี่ยวนะ
เฮียของจริง
เป็นการฉลาดเนาะที่ใช้ สีแดงกับสีดำตัดกันแล้วก็มีสีทองด้วย
แดงดำมัน combination อยู่แล้วอ่ะมันแบบไอ้เหี้ยมันแบบดูแล้วมันมีพลังอะ
อืม ฉลาดอะ ใช่แม่งฉลาดจริง
เหี้ยความแบบ muscle อ่ะ
ว่าบาปก็บาปเลยเหี้ยแต่มันเหมือนจริงๆว่ะเมย์
เหมือนอะไรเหมือนบาเกีย
เหมือนบาคิเออ
สัตว์
มันเหมือนจริงนะเว้ย
อนาโตมีไง
เออนาโตมี่เขา
เออมึงแชร์เขาว่าไอ้เหี้ยเกส
ไม่ได้แฉกูกูก็พูดตามความจริงไงคลิปนั้นมันก็มีคนเอ่อออกออกออกสื่ออยู่แล้วนี่ไม่ใช่
ปลาควานนะ
เออปาขวานนะปาขวาน
นี่คือหนึ่งในการฝึกฝนของอาจารย์ทวัน
อ๋อ ความฉับไวของเขาอะผมปาขวานวันละสามพัน ดู Footage นี้ตัดหน่อย
ชั้นสี่อะไรเงี้ย
เฮ้ย หมายถึงว่าสี่อะผ่านมาแล้ว
อ๋อ
อันเนี้ย
อันนี้ชั้นสุดท้าย
ชั้นสุดท้ายแล้ว
นี่ represent ทุนนิยม
แอปเปิลสื่อถึงอะไร งูไง งูที่แอปเปิลงูที่ให้แอปเปิลกับอี
อ๋อแต่ไม่มีอดัมนะรูปนี้มีแต่ผู้หญิง
อืม ใช่นี่ไง กำลังจะสื่อว่านี่คืองูหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่รู้ แล้วเราก็เนี่ยมาถึงจุดสุดท้ายก็คือจุดแรกที่เรามาแต่เราไม่ได้เข้าไงเราเลี้ยวเข้าไปก่อนเลย
เออ
<chuckles>
ครับผมยังไงก็นั่นแหละอันนี้
นั่นแหละ
MOCA
อืมวันนี้ก็ MOCA
ก็ถือว่าถือว่าคุ้มค่านะสำหรับเรา เออ
คือส่วนตัวที่ดูอะที่ดูมานะทั้งทั้งชั้นเลยทั้งหมดทั้งหมดทั้งห้าชั้นเลย รู้สึกว่า มัน represent ความเป็นไทยมากตรงที่ว่าแบบว่าเขาค่อยๆไล่ระดับไปเรื่อยๆว่าโอเคเป็นหัวโขนเสร็จปุ๊บใช่ไหมก็จะเป็นเรื่องของเอ่อลายไทยเช่นแบบ อาจารย์เฉลิมชัยอะไรประมาณนั้นน่ะ
เออ
แล้วก็จะไปสู่ความเป็น surreal มากขึ้นเริ่มรู้สึกว่าโอเคมันเริ่มทิ้งทิ้งห่างจากการเป็นลายไทยไปมากแล้ว
อืม
ค่อยๆอ่ะมันค่อยๆไต่ระดับขึ้นไป
แต่มันก็ยังมีนะ มีกลิ่นอายของไทยอยู่
เออใช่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 
ในในหลาย ๆส่วนที่เห็นแหละ
ใช่ใช่
เพราะว่าเขาก็พยายามจะแบบ
ใช่
present ความเป็นไทยอ่ะ
เราว่าเขาคงได้โจทย์มาเหมือนกันว่าเออทำยังไงให้รู้สึกว่าเราต้อง present ความเป็นประเทศเราอะถูกไหม
อืม
ถ้าเกิดเป็น MOCA อะไรเงี้ย พอเป็นประเทศไทยปุ๊บเราก็ต้อง represent ประเทศไทย อธิบายประเทศไทยให้ฝรั่งเข้าใจยังไงว่า มันเริ่มจากอะไร แล้วมาเป็นอนาเป็นมาเป็นปัจจุบันได้ยังไง
นั่นแหละ แล้วโดยรวมแล้วก็
ก็
MOCA
อืมประมาณนี้แหละ
คุ้มค่าไหม
MOCA ผมว่า โดยรวมก็ถือว่า MOCA
ดี
แต่ส่วนตัวมองว่าดีแล้วก็รู้สึกว่าดีตรงที่ว่า มัน present ได้ง่ายดี present แบบ ไล่ระดับไปเรื่อยๆ ก็เข้าใจง่ายนะถ้าเกิดสมมุติว่าเราดูไปเรื่อยๆอะ สำหรับกูนะ
นั่นแหละ ก็วันหยุดก็ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็ว่างมาดูก็ได้ เพราะว่าปิดแค่วันจันทร์ เปิด สิบโมงถึง หกโมงประมาณนี้ ในตามที่
ใช่
Google บอกนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ายังไง
<chuckles> ในตามที่ Google บอก
เออ เราก็รีบมากันก่อนตอนตั้งแต่เช้าอะไรเงี้ย โอเค ก็สำหรับวันนี้รายการอาร์ตเพื่อนบ้านก็บ๊ายบาย
ลาไปก่อน